นิวเคลียร์ เซ็กซี่ท้าความหนาวสวมบิกินี่แช่น้ำท่ามกลางอากาศ เจ็ด องศาที่เดนมาร์ก คุณแม่คนสวย นิวเคลียร์ ตะลุยเที่ยวท้าความหนาวที่เดนมาร์ก อวดความสวยในชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว แช่น้ำท่ามกลางอากาศ เจ็ด องศางานนี้ความหนาวหรือจะสู้ความฮอต เฉิดฉายต่างแดนอีกแล้วกับนักแสดงสาวสวยควบตำแหน่งคุณแม่ นิวเคลียร์หรรษาวัฒนวงศ์สิริ ที่ล่าสุดได้แพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้าไปเที่ยวไกลถึงประเทศเดนมาร์ก พักผ่อนเพลิดเพลินใจจนชาวเน็ตอิจฉาไม่ไหว ทริปเดนมาร์กในครั้งนี้ทางคุณแม่คนสวย นิวเคลียร์หรรษา ก็ไม่ลืมที่จะเก็บภาพสวยๆมาฝากแฟนๆ ทุกท่านแต่นอกจากภาพทิวทัศน์อันงดงามของตึกราบ้านช่องที่เดนมาแล้วนั้น ภาพถ่ายของคุณแม่ก็สวยไม่น้อยไปกว่ากัน เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโพสต์แรกณเดนมาร์กจากสาวนิวเคลียร์ก็ได้ปล่อยออกมาให้แฟน ไม้ยมกได้ชื่นชมกันเป็นที่เรียบร้อย ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนิวเคลียร์ขีดล่างฮันซ่า ซึ่งเป็นภาพที่คุณแม่คนสวยกำลังพิสูจน์ความหนาว โดยการสวมบิกินี่ตัวจิ๋วแช่น้ำในสระท่ามกลางอุณหภูมิ เจ็ด องศาพร้อมระบุข้อความประกอบว่า Good Morning from Copenhagen ก็แค่ เจ็ด องศาเองแต่น้ำอุ่นโอแครถึงแม้คุณแม่นิวเคลียร์จะยืนยันแล้วว่าน้ำที่แช่อยู่เป็นน้ำอุ่น หลายคนก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหนาวแทน แต่ก็อย่างว่าสาวนิวเคลียร์ฮอตขนาดนี้ จะน้ำหรืออากาศที่เย็นมาจากไหนก็คงต้องแพ้ให้กับความร้อนแรงทะลุประหลอดของสาวคนนี้ และแน่นอนว่าความสวยก็เป็นเหตุสุดๆ เพราะหลังจากโพสต์ภาพดังกล่าวไปไม่นาน บรรดาแฟนคลับก็แห่แหนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิ สระน้ำเดือด ไฟลุก สาวผมบ๊อบแซบเกินนนแฟนคลับกดไลค์กดรัวสุดๆสำหรับในโพสต์นี้และไม่ว่าจะทริปไหนๆ สาวนิวเคลียร์ก็มักจะพกความแซ่บใส่กระเป๋าบินลัดฟ้าไปด้วยกันเสมอ บอกเลยว่า นี่แหละตัวแทนความสวยของสาวไทย